ปลาสลิดคือหนึ่งในเมนูที่ขายดีของร้านยิ้มลำพันธ์ครับ จะเอาไป adapt ทำเป็นอะไรก็ได้ ถ้าจะให้แนะนำก็ต้องเป็นผัดกะเพราผัดเผ็ดหรืออะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะทอดกินเปล่าๆก็อร่อยนะ แต่วันนี้ที่ทำให้ดูก็จะเป็นเมนูคะน้าปลาสลิดทอดกรอบนะครับ อยากจะบอกลูกค้าทุกคนว่าถ้าใครสั่งเมนูประเภทนี้อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำกันจานต่อจานจริง ๆ และเมนูปลาสลิดไม่ได้มีทุกวันนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากสต็อกปลาสลิดไว้นานๆ มันมีผลต่อรสชาติและความสดใหม่ ลูกค้าประจำที่เคยทานก็จะรู้กันดี แต่ถ้าไม่อยากเข้าไปเก้อก็แนะนำว่าโทรจองไปก่อนนะ อีกเรื่องที่หลายคนติดใจก็คงเป็นเรื่องราคาครับ จานนี้ standard ก็คือ 80 บาท ดูเหมือนจะแพงนะฮะ ส่วนตัวก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครเคยเดินตลาดหรือทำธุรกิจร้านอาหารจะรู้ดีนะครับ ว่าตอนนี้ต้นทุนทุกอย่างเนี่ยโคตรสูงเลย คุยกับแม่บางวันเนี่ยหักลบกลบหนี้ต้นทุนแล้ว โอ้โหทำไปทำไมวะเนี่ย แต่สุดท้ายคุณนายติ๋มก็บอกว่าอยากให้คนในพื้นที่เนี่ยได้กินอาหารที่มีวัตถุดิบดีรสชาติอร่อย โปะไข่ดาวทอดสดใหม่ไปอีกหนึ่งฟองสิริรวมจานนี้ 90 บาทนะครับ เมนูที่เกี่ยวกับปลาสลิดทอดกรอบไม่แนะนำให้สั่งเดลิเวอรี่นะฮะ อยากกินแต่ไม่อยากทำไม่อยากล้างถ้วยล้างจานล้างกระทะก็แวะมาที่ร้านยิ้มลำพันธ์ยินดีต้อนรับทุกคนเลยฮะ